สวัสดีครับผมหนึ่งบางกอกครับวันนี้ครับผมจะพามาดูตัวอย่างของรอยร้าวที่ไม่ใช่เล็กๆแน่ๆครับเดี๋ยวจะมาดูว่าบางกอกเนี่ยเราจะมีการ renovate ซ่อมแซมเกี่ยวกับเรื่องรอยร้าวยังไงไปดูกันครับ รอยร้าวนะครับก็จะเกิดจากได้หลายๆสาเหตุนะครับสาเหตุที่เกิดกันเยอะที่สุดก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับเช่นเป็นห้องที่ปิดไว้หรือว่าเปิดแอร์สลับไปกับความร้อนความเย็นนะครับก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในเรื่องของผิวผนังไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าจะเป็นปูนนะครับพอเจออุณหภูมิปุ๊บก็จะทำให้มีการยืดหดขยายตัวก็ทำให้เกิดรอยร้าวได้ครับอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างของการรอยร้าวเนื่องจากอุณหภูมิก็คืออาจจะห้องนี้อาจจะร้อนเกินไปก็คือทำให้ผิวหน้าของสีแล้วก็ตัวผิวปูนเนี่ยแตกลายงานออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้เราสามารถซ่อมได้ด้วยวิธีง่ายๆครับก็คืออาจจะสกัดรอยร้าวออกมาเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นรอยร้าวที่ผิวแล้วก็ทำการเก็บปูนแล้วก็ skim เก็บกลับเข้าไปนะครับ เอฟเฟกต์จากรอยลักษณะแบบนี้ครับก็ไม่ได้มีส่งผลอะไรเกี่ยวกับงานโครงสร้างหรือว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่าก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่สวยงามในเรื่องของงานสถาปัตย์นะครับซึ่งอันนี้สามารถแก้ไขได้แล้วสุดท้ายเราก็สามารถ renovate กลับไปเป็นผนังปกติได้เลยครับ ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นรอยร้าวอีกแบบหนึ่งที่เกิดจากตัวของเสากับผนังนะครับอันนี้จะเกิดจากการที่ก่อสร้างแต่แรกเริ่มเนี่ยไม่ค่อยจะสมบูรณ์นักเช่นตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของตัวเสาเอ็นทับหลังหรือว่าหนวดกุ้งนะครับที่มีไม่เพียงพอก็จะทำให้เกิดรอยร้าวตามมุมพวกนี้นะครับที่เกิดจากงานแนวก่อกับตัวปูนที่เป็นของเสาครับที่มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันพอใช้งานไประยะเวลาหนึ่งนะครับก็จะเกิดรอยร้าวแบบนี้ครับตามมุมซึ่งบางทีก็อาจจะเกิดตามขอบหน้าต่างแต่ว่าเบิ่นว่าหลังนี้มาเกิดที่เสาแทนนะครับอันนี้ก็สามารถจะแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมได้ง่ายๆครับเพราะว่าไม่ได้มีส่วนของการ รับน้ำแรงหรือว่าอะไรก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามครับอันนี้ก็อาจจะสกัดออกมาอันนี้ก็จะใช้ วัสดุเคมีภัณฑ์ที่ advance กว่าปกติขึ้นมานิดนึงในการซ่อมแซมรอยร้าวครับ แต่ว่ารอยร้าวลักษณะแบบนี้ครับอันนี้ไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการทรุดตัวฉีกร้าวจากตัวของการรับน้ำหนักของโครงสร้างครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของอันนี้เป็นตัวบ้านเดิมอันนี้เป็นส่วนของการต่อเติมนะครับทีนี้การต่อเติมที่ไม่ถูกลักษณะสักเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้เกิดการทรุดตัวแตกต่างกับตัวบ้านก็จะเกิดรอยร้าวลักษณะนี้ซึ่งส่งผลต่อโครงสร้างบ้านในหลายๆส่วนครับไม่ว่าจะเป็นตัวของพื้นก็ดี หรือว่าจะเป็นตัวของหลังคาก็ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะดึงให้ตัวบ้านหลักเนี่ยเสียหายไปด้วยครับ วิธีการซ่อมแซมนะครับก็จะมีเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับที่จะเป็นเรียกที่เรียกกันว่าดีดบ้านนะครับที่เขาก็จะลักษณะเป็นเสาเข็มเหล็กหรือเสาเข็มไมโครพายนะครับขุดลงไปใกล้ๆแล้วก็ดีดตัวของงานฐานรากขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวโครงสร้างที่รับน้ำหนักได้ก็จะทำให้ไม่เกิดรอยร้าวลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ ไม่ว่ารอยร้าวของบ้านเนี่ยจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยในทุกๆเคสเนี่ยเราดูแลใส่ใจแล้วก็แก้ไขให้อย่างถูกต้องนะครับแต่ส่วนว่าจะใช้เคสวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับความหนักหนาของแต่ละเคสถ้าอยากได้ความรู้ดีๆนะครับติดตาม Bangkok Asset หรืออยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับขอบคุณครับ